มากินหมูกะทะนำกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดหมูกะทะกินอยู่บ้านจ้ะ ลูกๆสามีอยากกินหมูกะทะค่ะ อีสานพาแซ่บก็เลยจัดให้เลยค่ะพี่น้องค่ะ กินอยู่หลังบ้านนี่ล่ะจ้า มาเด้อกินนำกันจ้า น้องหมวยน้องไอ้ แล้วก็เพื่อน มากินกันค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ กินหมูกะทะยามแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะทุกคน อีสานพาแซ่บกะกินจนลุกบ่ขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาค่ะพี่น้องค่ะ จักเป็นหยังหรือว่ากินหลายโพดบ่พี่น้อง อืม มันแซ่บกินหยังก็แซ่บเบิดพี่น้องค่ะ แฮ่งหมูกะทะแฮ่งแซ่บคักจ้ะพี่น้อง มาค่ะ กินนำกันค่ะ อีสานพาแซ่บก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แวะ ที่เพื่อนๆแวะมาเยี่ยมชมและมาทักทายค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ กินต่อค่ะพี่น้อง มามากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ